When there's no more hope is left in me,
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะหมามาต้อยเลิกงานตรงสองทุ่มนะคะ วันนี้หมามาต้อยทำงานแบบ บ่าย 2 โมงเนาะจนถึงสองทุ่มนะคะ เป็นเวลา6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ ขึ้นรถไฟหรือรถไฟหรือรถรางนะคะ คนเยอรมันจะเรียกรถรางว่า Straßenbahn นะคะ บรรยากาศเนาะนะคะงานฤดูหนาวบ้านเราเหมือนแบบ ไปเที่ยวงานวัดอะไรอย่างเงี้ยชิงช้าสวรรค์ชิงช้ายักษ์ นะคะ บรรยากาศสองทุ่มนะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะหนาวเย็น นะคะ มาต้อยทำงานสองทุ่มนะมันอยู่คนเดียวทั้งออฟฟิศนะคะเพราะว่าคนอื่นเขากลับบ้านตั้งแต่5 โมงเนาะนะคะถามว่ากลัวไหมไม่กลัวค่ะเพราะว่า ฝรั่งมันไม่มีผีเหมือนบ้านเรานะคะ ในบรรยากาศชิงช้าสวรรค์นะคะ บรรยากาศ เรา นะคะ มืดๆเดินไปนะคะเย็นๆนะมีเจ้าหน้าที่นะใส่เสื้อสีส้มคอยอารักขานะคะ ดูเส้นทางด้วย นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะใส่เสื้อสีส้มยืนเป็นจุดๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เยอรมันจะมืดจะอะไรยังไงนะคะ ก็โอเคอะนะคะ การรักษาเขาเรียกว่าอะไร ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะ มืดกึ๊บเลยเพื่อนๆค่ะต้องเดินหันหลังซะละมั้งนะคะ หน้าหมาต้อยนี่ไม่เห็นเลยนะคะ สองทุ่มค่ะนะคะสองทุ่ม สองทุ่มน่าจะประมาณ 2-3 นาทีนะคะเพราะว่าหมาต้อยเลิกงานสองทุ่มเนาะนะคะที่เยอรมันก็คือ ทำงาน8 ชั่วโมงก็คือ8 ชั่วโมงนะคะถึงเวลากลับบ้านก็คือกลับบ้านเลยนะ บรรยากาศงานวัดเนาะ นะคะ บรรยากาศงานวัด สองทุ่มนะคะมืดกึ๊บ ว่าตอนนี้ไปถึงหน้าอำเภอแล้วนะคะรถไฟก็กำลังมานะคะ ว้าวนะคะ อุ้ยนะคะ อยากมาเล่นจังเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนเที่ยวงานวัดบ้านเราเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวปล่อยให้รถไฟคันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคันใหม่ละกันเนาะนะคะเดี๋ยวรอคันใหม่นะคะเพราะว่ารถมีตลอดนะคะ เที่ยวเนาะนะคะ ก็มาต้อยก็ ลงรถไฟก็ทำงานนะคะ เดินไปทำงานเลิกงานก็เดินมาที่ขึ้นรถไฟนะคะ ก็ไม่มีที่ไปนอกจากหน้าอำเภอนะคะ อุ้ยสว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 ยดูดิ สวยมากนะคะ สวยจริงๆบรรยากาศนะคะ เที่ยวงาน วัดนั่นเองนะคะ งานหน้าอำเภอนะคะ รถไฟก็เยอะแยะ วิ่งตลอดเวลานะคะ ก็มาอีกคันหนึ่งละมาต้อยจะไปแล้วนะ <laughs> สวยงามเนาะ บรรยากาศนะคะ คึกคืนเนาะนะคะ เดี๋ยวมาต้อยจะเตรียมขึ้นรถไฟแล้วนะสำหรับ วันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมาต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย